สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกับเกม Dead by daylight mobile วันนี้ผมจะมาทำคลิปสอนวิธีการกวักมือแล้วก็ชี้หน้านะครับเห็นหลายคนบอกว่าให้ผมสอนวิธีการทำนะครับผมเราก็จะมาสอนทำในวันนี้นะ ก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม เอาแล้วก็มาอยู่กับฝั่งของ iOS ก่อนเลยนะครับผมของผมเล่นเป็นใน iPad นะครับ ก็วิธีการทำใน iPad ค่อนข้างที่จะมีความจำกัดอยู่นิดนึงนะครับก็คือการใช้จอยเท่านั้นนะไม่มีแอปเสริมใดๆทั้งสิ้นนะครับ iOS ก็คงต้องซื้อจอยก็เป็นจอย Xbox จอยอะไรได้นะครับแต่ผมใช้เป็นจอยนี่นะครับผมราคาไม่ถึงพันนะผมไม่มีโฆษณาขอไม่บอกชื่อแล้วกันหาดูตามเน็ตได้นะครับ ก็ใครที่สงสัยก็ผมใช้จอยในการกดนะ แล้วก็มีคนบอกว่าผมใช้จอยเล่นหรือเปล่าก็คือ จอยของผมเนี่ยมันไม่สามารถเล่นของDead by ได้นะครับเพราะว่าเกมยังไม่รองรับนะสามารถกดปุ่มได้นิดหน่อยก็คือปุ่มข้างล่างก็คือเป็นโบกมือแล้วก็ข้างบนจะเป็นการชี้หน้านะครับผมแล้วก็จะเดินได้นิดหน่อยนะ นอกนั้นปุ่มนอกนั้นจะใช้ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะลองเดินให้ดูนะครับผม นี่ก็คือปุ่มเดินนะ จะใช้ได้เพียงปุ่มเดียวปุ่มนอกนั้นจะใช้อะไรไม่ได้เลยเห็นปะ เพราะฉะนั้นผมจะทำแบบเอามาใช้เล่นไม่ได้ ก็คือจอยมีหน้าที่แค่เอามากวักมือเท่านั้นนะครับผมเห็นปะปุ่มอื่นก็จะไม่สามารถกดได้เลยนะ จะมีแค่ปุ่มกวักมือแล้วก็ปุ่มนั่งอะไรพวกนี้นะครับผมจะมีปุ่มตรงนี้สามารถนั่งได้ แค่นี้ครับผม ก็ไม่สามารถเอาไปเล่นเกมจริงได้เพราะว่ามันไม่สามารถวิ่งได้นะ โอเคประมาณนี้นะผมก็ กดข้างบนจะเป็นการชี้หน้านะครับกดข้างล่างจะเป็นการกวักมือประมาณนี้ ก็เอาไปเล่นไม่ได้ผมก็ส่วนมากผมก็จะวางไว้ข้างๆนะครับผมเวลา อะไรจะชี้หน้าผมก็ค่อยเอามือไปกดนะครับผมค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะสำหรับของฝั่ง iOS โอเคแล้วเผื่อมีคนถามว่า iPhone ใช้ได้หรือเปล่า iPhone ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมใช้จอยเหมือนกันได้ กดได้เหมือนกันครับผมกดได้แค่นี้เหมือนกันนะครับ โอเคใน iPhone ใครเล่นใน iPhone ก็สามารถกวักมือได้นะ ใช้จอยตรงนี้กวักได้ครับผมโอเคเราไปดูฝั่งของ Android บ้างดีกว่าว่าสามารถทำแบบไหนได้บ้างนะครับผม โอเคแล้วก็มาอยู่ฝั่ง Android บ้างนะครับผม Android จะมีข้อได้เปรียบก็คือเราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อจอยนะครับผมเราสามารถใช้แอปเสริมได้นะครับผมสำหรับใครที่จะโหลดแอปเสริมก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็ไปดูตามคลิปได้เลยนะครับ พอกดเข้าลิงก์มาก็รอสักครู่นะครับผมมันจะมีหน้าขึ้นมาแบบนี้นะครับผมให้กดคำว่าไปที่เว็บไซต์นะครับ เราอย่าไปกดกลับไปที่ YouTube นะ แล้วก็มันจะมีขึ้นมาให้ดาวน์โหลด เราก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม ก็รอติดตั้งแอป แอปจะมีชื่อว่า Game keyboard นะครับ ก็เราก็ติดตั้งปกติของเราไปเลย แล้วก็พอติดตั้งเสร็จก็เปิดเข้าแอปได้เลยนะครับ พอเปิดเข้าแอปมาหน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมให้เรากดยืนยันอะไรเข้ามาก่อนนะครับ ก็เรามาเริ่มวิธีการทำนะครับผม วิธีแรกให้กดไปที่คำว่า step ที่ 1 เห็นข้างบนไหมครับผม โอเค ให้เรากดเข้าไปเลยนะ พอกดเข้ามามันจะให้มาหน้าตั้งค่านะครับผมให้หาคำว่าแป้นพิมพ์เสมือนนะครับผม ให้เข้ามาเปิดการ อนุญาตของแอปนะครับผมเปิด Game keyboard ให้มันอนุญาตนะครับผมแล้วก็กด back กลับไป กด back กลับไปที่หน้าหลักของแอปนะครับ ก็จะมาหน้านี้ครับผม พอกลับมาหน้านี้เราก็เห็นคำว่า step ที่2ไหมครับผม ให้กดไป step ที่ 2 แล้วเปลี่ยนเป็นคีย์บอร์ดของแอปนะครับผม ชื่อว่า Game keyboard ให้เปลี่ยนคีย์บอร์ดเป็น Game keyboard นะครับผม พอเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับผมก็มาขั้นตอนต่อไปก็คือการเข้า Custom นะครับผมคำว่า Custom ตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปครับผม ปุ่มที่เราจะใช้หลักๆ ก็มีอยู่ 2 ปุ่มก็มีปุ่มนี้แล้วก็ปุ่มนี้นะครับผม ปุ่มสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับผม นอกนั้นก็ลบทิ้งได้เลยโดยการกดแตะเข้าไปแล้วก็คำว่า remove นะครับผม กดแตะแล้วก็ remove เลยครับผม ลบออกให้หมดยกเว้นปุ่ม 2 ปุ่มกับ สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมนะครับผม นอกนั้นลบทิ้งให้หมดเลยนะครับ ก็ไล่ไล่ลบทิ้งให้หมดเลยกด remove แตะแล้วก็ remove ออกให้หมดเลยนะครับผม ให้เหลือเพียง 2 ปุ่ม โอเค ตอนนี้ก็เหลือเพียง 2 ปุ่มแล้วครับผมก็จัดไว้ดีๆ ให้มันชิดกันก็ได้ครับผม หรือจะเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะ พอจัดเรียงอะไรเสร็จเราก็สามารถกด back กลับไปหน้าแรกของแอปได้นะครับผม กด back กลับไปนะ โอเค พอมาถึงขั้นตอนนี้เราก็เข้าไปที่ setting นะครับผม setting แล้วก็เข้าไปที่ button เพื่อการตั้งค่าปุ่มนะครับผม เข้าไปที่ button นะครับผม button mapping แล้วก็เราก็เลื่อนหาคำว่า button start กับ button select นะครับผม นี่ก็คือ button start แล้วก็คือ button select นะครับผม แล้วก็เข้าไปใน button start เลยอันแรกนะครับผม แล้วเลื่อนหาเลข1ครับผม button start เราจะเอาเป็นเลข1นะครับผม โอเค ตรงนี้มีเลข 1 แล้วกดเข้าไปที่เลข 1 ส่วนมาต่อไปแล้วก็เป็น button select ครับผม button select เราจะตั้งค่าเป็นที่เลข 2 ครับผม button select จะเป็นเลข 2 นะครับผม แล้วเลื่อนหาเลข 2 โอเค เจอแล้วนะครับผม button start เป็นเลข 1 ครับผม button select เป็นเลข 2 โอเค พอเสร็จตามนี้ก็กด back กลับไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ สามารถเข้าเกมได้เลยนะครับผม โอเค เราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่าวิธีใช้มันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค พอเข้ามาในเกมนะครับผมวิธีใช้ก็คือปุ่มเพิ่มเสียง 1 ครั้งครับผมกดเข้าไปจะมีปุ่มนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็สามารถกวักมือแล้วก็ชี้หน้าได้ครับผม แต่ว่าเราจะไม่สามารถเดินได้จนกว่าเราจะกดปุ่มเพิ่มเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม กดอีกครั้งเพื่อใช้แล้วกดอีกครั้งเพื่อปิดนะครับผม เรากดขึ้นมา กดขึ้นมาเพื่อกดกวักมือแล้วก็กดเพิ่มเสียงอีกครั้งหนึ่งเพื่อปิดให้เราเดินนะครับผมโอเคก็จะ ลำบากนิดนึงก็คือกดเปิดแล้วก็ต้องกดปิดด้วยนะครับผมไม่งั้นจะเดินไม่ได้นะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ Android นะครับผม ก็เป็นท่าที่เอาไว้ปั่นประสาทของฆาตกรได้ดีเลยนะครับไม่รู้ว่าอนาคตเกมจะอัปเดตท่านี้มาให้กดแบบดีๆหรือเปล่าเราก็ต้องรอลุ้นด้วยนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปหวังว่าจะชอบคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ